มาฟังที สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับwangkham แฟมิลี่นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่สิบเก้าเรามากินข้าวเช้ากันนะครับตอนสายๆเนาะ ส้มตำครับพี่น้อง ตำบักหุ่งไก่ย่างครับนี่มาแล้ว ขอบก็ข้าวปุ้นแซ่บๆนะครับ
Enjoy ครับผม
มาพร้อมเลยนะครับข้าวเหนียวด้วย แซ่บๆนะครับ มากินด้วยกันนะครับเด้อมามามานะครับอันดับแรกต้อง
ไม่ตาม
ข้าวเหนียวก่อนมันยังเข้ากันครับ นี่ครับโอ้เอาชิ้นไหนดีเนาะ อู้เอาหนัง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  หนังแซ่บ ครับ
หนังหวานมาก
อืมหนังหวานมาก ตุ้ยเลยข้าวเหนียวเลยครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านบ้านอีสานบ้านป่าเขาเนาะ
เว้ย
มาพร้อมกับ ลูกชายทั้งสองคนครับ กินน้ำกัน หนูได้เลยได้ชิ้นใหญ่โอ้กินเลยลูกพี่พีได้อะไรได้ได้ขาหรือน่อง
ลองกินแล้ว
เจ้าประจำครับไก่ย่างเจ้านี่แซ่บครับไก่หมุนวิหารแดงครับถนนใหญ่
Enjoy ครับผม
วันหยุดเราก็จะมีเวลาว่างไปซื้อมากินครับ
โอ๊ยข้าวหล่น
<laughs> เข้าหลุดเลยลูก
แล้วกินนะแห้งแล้วกินเผ็ดเผ็ด
อืม มาครับไอ้น้อง
โอ้ย หยิบแทบจะไม่ได้เลย
<laughs> สนกันสนกัน <laughs> ปูปลาร้าเลยครับเด้อ
ก็เอาไก่มาทางนี้ดิ เอาไก่ออกมาแล้วเอาส้มตำไปทางพึก พึกอยากกินส้มตำ
เหรอเอากระดับกระดับ อ่ะพี่พี่อยากกินเนี่ยดูอยากกินส้มตำอ่ะ อืม
เปล่าเปล่า
แซ่บพี่น้องแซ่บ อาหารอินเตอร์เขาให้ส้มตำเนี่ย
Enjoy ครับผม
พี่น้องอยู่ทางเยอรมันอเมริกา อิตาลีก็ตำกินกันเนาะส้มตำเนาะ ของแซ่บ
เอออึมอึม
มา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 พี่น้อง ปูปลาร้าคักๆกันอยู่ ปูปลาร้าครับ ปลาแดกจ้วงนัวๆเลย ร้านนี้เขาขายดีครับขายดี ต้องชิมมึงปัวเค็มหัว
ปูทะเล
อืม ปูทะเลไม่เห็นปลาแดก ปูหน้าบ้านเฮามันหายาก อืม
หมดแล้วอิ่มแล้วไงวะ เลยครั้งที่แรก ลืม เลยครั้งที่สอง เลยครั้งแรกแสดงว่าครึ่งท้อง
กินให้มันสมอยาก
เลยครั้งที่
สามครั้งแล้วสามครั้งเอา
เราเลยสี่ครั้ง
กินเห็นกินเสีย
มันหมดแล้วไง
ไปปล่อยน้ำถังให้หน่อย
มา ครับครับครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ปล่อยน้ำทิ้ง
เชิญชวนเพื่อนๆมากินหน่อยลูก
นั่นมีน้ำอ่ะ
ในถังมีน้ำไหม
แห้ง
เปิดน้ำใส่ปิดแล้วก็เปิดน้ำใส่
อืมเชิญชวนเพื่อนๆมากินหน่อยลูก คุณด้วยกันครับเหรอ อืม จะทดลองขับปุ่นกันพี่น้องบ้านนะ โอ้ยพ่นนะ ครับขนาด
อะไรอะไรไม่เหลือ
ขับปุ่นกับตำปูปลาร้าเออตวงบานเท่าเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยแน่ๆลูก เนี่ยคำใหญ่ๆปมๆเลย อืม ครับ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  สแกมนะ อืม
เออ
เดี๋ยวจะข้ามพี่น้องเดี๋ยวข้าม มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากนำพี่น้องมามามา อืมข้าวเหนียวพอแล้วข้าวเหนียวอิ่มแล้ว นะครับ เอาขอบคุณเบิร์กกันมาเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสนิทได้ครับได้พี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับมากินของกันครับน้ำเสา กับผมมีอย่างหลายครับ มีส้มตำ ไก่หมุนวิหารแดงแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวออกไปถ่ายคลิป นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับให้กับwangkham family เด้อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณเลยลูกบ๊ายบาย
แล้วกินยากิน